สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืนอันแสนสวย นะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่จะพาไปดูหน้าบ้านนะคะว่าเปิดไฟหลายๆหลอดแล้วมันจะเป็นยังไง เราจะไป test ไฟที่เราต่อตรงวันนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดไฟให้ดูนะคะ หลังจากที่นะคะหนูทำไฟไปแล้วหนูจะให้ดูด้านหน้านะคะ คือด้านหน้าบ้านยังไม่เปิดไฟนะคะ ไฟหน้าบ้านเปิดตรงนี้นะคะ ไฟหน้าบ้านเปิดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไฟหน้าบ้านเปิดตรงนี้ แล้วก็ไฟโอ้ตรงร้านส้มตำเสียบตรงนี้นะคะน่ะไฟร้านส้มตำออกแล้วนะคะไปเราจะไปดูไฟตรงที่เราทำตรงขายขายปิ้งย่างนะคะ มันสูงไปนะคะ มันก็สูงไปจริงๆนะคะ เราก็ต้องย้ายลงมานะคะ เพราะว่าถ้ามันสูงไปแล้วเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเนาะมันสูงไปมันมีไฟถนนอยู่นะคะมันสูงไปนะคะ มันต้องเอาไปตรงที่อ่าร่มเลยค่ะ ต้องเอาไปตรงที่ร่มตรงนั้นนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ เห็นไหมมันสูงไปมันก็เห็นอยู่ มันเห็นอยู่จ้ะแต่มันสูงไปนะคะ เห็นไหมคะแต่หนูว่ามันหลอดเล็กนะคะ หลอดเล็กเกินไปเนาะสำหรับหนูหนูว่ามันหลอดเล็กนะคะน้องเคซี่ว่ามันหลอดเล็กเกินหลอดเล็กเกินไปนะคะ มันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ถ้ามันหลอดเล็กอ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำนะคะ ร้านส้มตำก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟไว้อยู่นะคะ เปิดไฟให้เห็นนะคะน้องเคซี่เปิดไฟให้เห็น อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเราก็ต้องหนูก็จะถ้ามาขายพรุ่งนี้จริงๆนะคะ หนูก็ต้องเอาไฟไฟของเอาไฟของป้าจุงที่ส่งที่ส่งมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเอาไปเข้าไปเอาไฟของป้าจุงนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ก็มีไฟห้องปู่ด้วยนะคะ อันนี้ไฟห้องพระห้องปู่นะคะสวัสดีทุกท่าน อันนี้ไฟห้องพระห้องปู่นะเปิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไฟที่ป้าจุงส่งมาให้ดูสิมันจะสว่างขนาดไหนนะ นี่ค่ะ นี่มันจะสว่างขนาดไหน เราก็จะเอาไปเปิดดูนะคะ แต่ที่แน่ๆต้องย้ายไฟที่น้องเคซี่ทำนั่นแหละ เพราะว่ามันสูงเกินไปนะคะ สูงเกินไปมันก็ไม่ดี เดี๋ยวหนูลองปิดก่อนนะคะ ปิด อ่า ปิดก็คือมืดนะคะ ถ้าเปิดก็รู้สึกว่าโอเคนะคะนะถ้ามันสูงเกินไปนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไฟป้าจุงมันจะออกสว่างแค่ไหนนะคะ เปิดเลยนะคะ อ่าอันนี้คือไฟป้าจูเอามาส่งมาให้นะคะ ไฟป้าจูมันก็สว่างมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ป้าจูส่งมาให้นี่เห็นไหมคะนี่ ไฟป้าจูส่งมาให้ แต่มันต้องชาร์จแบตนะคะ หนูต้องได้ไปย้ายย้ายหนูต้องย้ายร่มไปไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ นะคะ ย้ายร่มไปไว้ตรงนั้น ตรงนี้ก็ให้เพื่อนสาวย่างค่ะ ย่างปิ้งหมูขาย อ่าเอาไฟมาไว้ตรงนี้ ย้ายร่มไปไว้ตรงนั้น เอาไฟมาไว้ตรงนี้ พูดแล้วก็ทำก่อนนะคะ อ่า เอฟ ซี นะคะ เคซี่จะย้ายร่มนะคะ แล้วก็เอาไฟมาไว้ตรงนี้มันจะพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้นะคะ หนูตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ มีเข้าบ้าน หนูก็ย้ายร่มไปไว้ตรงนั้นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอดีไหม แต่แต่ว่ามันก็ไม่พอดีเท่าไหร่หรอก ย้ายร่มมาไว้ตรงนี้ เอาเอามันจะเป็นที่ย่างเอาตั้งตรงนี้นะคะ ที่ย่างตั้งตรงนี้นะคะ มันก็จะควันขึ้นไปข้างบนก็จะพอดีนะคะ นี่ก็คือพอดีแล้วนะคะ แล้วก็เอาหลอดไฟมาไว้ตรงนี้ นะคะ พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปย้ายหลอดไฟนะคะ เพราะว่ามันสูงเกินไปนะคะ ถ้ามันสูงเกินไปต่อ มันก็จะไม่เห็นว่าเราทำอะไร หรือว่าจะขยับร่มขึ้นไปอีกค่ะ ร่มมันอาจจะต่ำเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู หนูพยายามหนูปรับองศาใหม่ก่อนนะคะทุกท่าน นะคะ เคซี่ปรับองศาใหม่ก่อนนะ มันก็สว่างอยู่ มันสว่างไม่มาก มันเป็นไฟใช้เฉพาะเฉยๆต้องเอาไฟบ้าน เดี๋ยวหนูไปปรับไฟใหม่ก่อนนะคะ ตอนนี้หนูก็ย้ายร่มไปไว้ด้านนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาดูองศาว่ามันจะพอดีไหมคะ หลอดไฟจะอยู่ หนูจะขยับหลอดไฟไปไว้ตรงนั้นนะคะ มัน มันจะพอดีเลย ตรงนี้มันสูงเกินไป แต่หนูไม่รู้ว่าร่มมันจะโอเคไหม ถ้าหนูย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องเคซี่ย้ายร่มมาไว้ตรงนี้นะคะ น้องเคซี่ย้ายร่มมาไว้ตรงนี้นะคะ หนูก็คิดว่ามันก็สวยดีนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะได้ตั้งเตาอะค่ะ ตรงนี้มันจะได้ตั้งเตานะคะ นี่ตรงนี้มันจะได้ตั้งเตา เอาเป็นว่าเราก็ไปเจอกันนะคะ ไลฟ์สดเลยนะคะ ไลฟ์สดเลยนะคะ หนูคิดว่าโอเค ตรงนี้โอเค มันจะ มันจะไม่บังด้วย ตรงนี้ก็ขายผลไม้ไป ตรงนี้ก็วางเตานะคะ ปิ้งหมูไปนะคะ ข้างบนก็จะเอาไฟไปติดนะคะ หนูว่าเดี๋ยวหนูจะย้ายไฟก่อนนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็คือร้านส้มตำ อันนี้มันจะเอาไว้ขาย มันจะคนจะไม่ค่อยมองเห็น ถ้าเกิดว่าขายตรงนี้นะ มันคนจะมองเห็นนะคะ นี่ขายตรงนี้นะคะ นะคะทุกท่านนะคะ น้องเคซี่ก็จะเอาไฟตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นก็จะพอดีนะคะ นะคะ ก็แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ นี่คือบ้านน้องเคซี่นะคะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวหนูจะเดินข้ามฝั่งไปนะคะ แล้วเพื่อมาส่องดูว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ บ้านน้องเคซี่กลางคืนก็จะ กลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะ กลางคืนก็เปิดฟอกเปิดไฟนะคะนี่นะคะ เปิดไฟ ไฟก็ยังไม่ออกหมดนะคะ มันมีหลายหลอดข้างในก็มีค่ะ ไม่ได้เปิดเฉยๆเปิดแค่นี้นะคะ หนูว่ามันเล็กเกินไปนะหลอดไฟนะ เล็กเกินไป ก็พอดีแหละ ถ้าขยับลงมาต่ำๆก็คงจะพอดีนะคะอ่าฮะมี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 นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่ชมโฆษณาให้น้องเคซี่อ่าคลิปนี้ไม่มีอันนั้นนะคะ ไม่มีเพลงนะคะ นี่นะคะ ไฟก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งหลอด เดี๋ยวหนูย้ายลงมาต่ำๆก่อนนะคะ อันนี้ก็มีมีไฟสองหลอดสามหลอดเลยนะคะ อันนี้ก็มีค่ะ ข้างในก็มีมีหมดค่ะ อันนี้ก็มีมีหมดเลยนะคะ แต่อันนี้เอาไว้สำหรับให้แม่ อ่าเขาแม่แม่ลูกอ่อนนะคะ แม่ไม่ใช่แม่ลูกอ่อนแล้วค่ะ เขาก็มีลูกน้อยมาขาย เดี๋ยวหนูย้ายไฟก่อนนะคะ นะคะ ชมคลิปให้หนูด้วยจ้า